สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถบ้านสภาพเยี่ยมกับรถ โตโยต้าไทเกอร์ D4D เครื่องดีเซล 2.5 แคปขับออโต้ปี 2003 ค่ะ รถตัวนี้เป็นตัวสูงเดิมจากโรงงานเลยค่ะ แต่งออฟโรดรอบๆคันเลย หล่อๆกันเลยทีเดียวค่ะ รถขับดีมากสภาพพร้อมใช้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รถบ้านแท้เจ้าของดูแลรักษาอย่างดี หน้าหลังได้บางๆเดิมๆกันเลยน็อตไม่มีขยับ รถไม่เคยอุบัติเหตุหนักใดๆค่ะ สีสวยใช้ได้เลยค่ะ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยค่ะคันนี้ รถขับไปแล้วกว่า 278,588 กิโลเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติค่ะ เกียร์เข้าดีทุกเกียร์นะคะ เข้านิ่มไม่มีกระตุก เครื่องยนต์ดีเซล D4D 2,500 cc เทอร์โบ เครื่องดีสภาพพร้อมลุยเลยค่ะ น้ำไม่ไอไม่ดันอัตราเร่งดีเลย น็อตเดิมๆ รถขับดีมาก ช่วงล่างดี คัสซีสวย เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีเสียงดัง พร้อมลุยใกล้ๆได้หมดเลยค่ะ กระบะไลเนอร์ท้ายเดิมสวยๆเลย พร้อมชุดแต่งออฟโรดรอบคันเลยนะคะ ล้อแม็กสวยยางใหม่ปี 2021 ทั้ง 4 เส้น ดอกยางหนาเต็มพร้อมลุยกันไปยาวๆ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยมากค่ะ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดี เบาะหนังสวยสะอาดรอบคันไม่ช้ำไม่โทรมไม่มีฉีกขาด สวยมากค่ะ คอนโซลหน้าสวยครบ แอร์เย็นๆเลย มีเครื่องเสียงให้ฟังกระหึ่มกระหึ่มค่ะ พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก ใช้งานได้ครบทุกบาน รถสวยพร้อมใช้ขับทางไกลได้สบายเลยคันนี้ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนค่ะ มาส่งต่อกันในราคาสบายๆที่ 145,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาต่อรองได้นะคะ มาดูรถและมาทดลองขับกันก่อนตัดสินใจได้ที่ หลังเซ็นทรัลพระราม 2 โทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0875108095 ค่ะ เข้ามาดูมาทดลองขับกันก่อนนะคะ รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนค่ะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ